สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้วิธีการเข้าใช้บริการสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีกันค่ะ ว่าจะมีขั้นตอนอย่างไรกันบ้างนั้น ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะสำหรับนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี จะเป็นสมาชิกห้องสมุดโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะคะ แต่อาจารย์และบุคลากรของมหาวิทยาลัยนั้น จะต้องสมัครสมาชิกห้องสมุดก่อนค่ะโดยสามารถเข้าใช้บริการห้องสมุดได้ทั้งสิ้น สาม วิธีดังนี้ วิธีที่หนึ่ง ใช้บัตรนักศึกษา แตะบัตรนักศึกษาตรงบริเวณที่มีบาร์โค้ดที่ช่องทางเข้า วิธีที่สอง ใช้บริการด้วย Library Application สามารถใช้บริการด้วย Library Application โดยเปิดแอปพลิเคชันแล้วสแกนตรงประตูก็ได้เช่นกันค่ะ วิธีที่สาม รหัสนักศึกษาหรือรหัสสมาชิก กรณีนักศึกษาไม่ได้นำบัตรมาหรือไม่มีโทรศัพท์ สามารถคีย์รหัสนักศึกษาลงระบบคอมพิวเตอร์โดยตรงค่ะ สำหรับบุคคลภายนอกก็สามารถเข้าใช้บริการห้องสมุดได้เช่นเดียวกันค่ะ โดยการนำบัตรประชาชนแลกบัตรสำหรับบุคคลภายนอก เพียงเท่านี้ท่านก็สามารถเข้าใช้บริการต่างๆของสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีได้แล้วค่ะ แล้วก็อย่าลืมแตะบัตรออกด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้คือวิธีการเข้าใช้บริการห้องสมุด มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีค่ะ สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ